ได้แล้ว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  เย้ เอ้ย ได้แล้ว
เอาเฮ้ยลุก
อ้าวเฮ้ยหลุด3 2 1เย้สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา <laughs> โอ้ตื่นเต้นเหรอเรามาหาปูหาปลากันใช่ไหมลูก เบ็ดเราเตรียมเบ็ดมาแล้วนี่ไงโอ้ป๊าป๊าเตรียมเบ็ดมาพร้อมเลยเดี๋ยวเรามาหาปูหาปลากัน แต่เราไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะวันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเนี่ยเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นเนาะ
บ๊อบไหม
ดูทางนู้น
เป็ดของบ๊อบไหม
บอเหรอน้องพ่อเอาเบ็ดมาด้วยไหมล่ะได้เตรียมมาไหมอ่ะ ทางไปเอาปลาไปหาปลามันจะสมบุกสมบันนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปหาปลากันเถอะโอ้โหมีแอ่งน้ำเยอะแยะเลยน้องภพเห็นไหมอ่ะ หุย หุย โอ้โหเต็มเลยอ่ะ โอ้เราเห็นปลาเต็มเลยทีนี้
ของป้าป๊ามาคันนึง
โอ้ป้าป้าเอาเบ็ดปลามาโอ้โหปลาชุมเลยเนี่ยดูสิ
กันไหม
มาช่วยกันช่วยกันเอานี่เบ็ดน้องภพอยู่ในนี้
นี่เป็ดน้องพบอยู่นี่
โอ้ยวันนี้พร้อม
นี่ อ้าว
พร้อมแล้วโอ้โหระวังโลกขี้โคลน <laughs> ปลาเยอะมากเลยอะ ปลาอะไรเนี่ยอุ้ยสีสวยจัง ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งตัวเสียงฟ้าร้องลูกฝนจะตกแล้วจีเราต้องรีบตกปลาให้ได้เต็มกระถางเลยนะวันนี้นะโอ้โหเย้ได้หนึ่งตัวแล้วตัวแรกของวันนี้
เดี๋ยวป้าป๊าช่วย
<laughs> ปลาอะไรก็ไม่รู้สีสวยจังโอ้เราเอาปลาลงไปในถังแล้วนะโอ้แอ่งน้ำนี่ปลาเยอะมากเลยอะ โอ้เหวี่ยงเหวี่ยงหมุนหมุน <laughs> เอาเดี๋ยวปลาพันกัน
อ้าวผ่านกัน
แล้วเบ็ดพันกันอุ้ยหนูจะตกไอ้เข้เลยเหรอลูกโอ้นี่ทุกคนนี่มันไอ้เข้เลยนะเนี่ยโอ้แต่มันเป็นลูกไอ้เข้นะตัวน้อยๆเนี่ย โอ้เอาเลยเอาเลย โอ้โห ได้แล้วได้เข้แล้วเอาไปใส่เอาไปใส่ใส่ถัง อายาโอ้โหและไอ้เข้มันจะกินปลาเฮ้ยมันไม่กินมันไม่กินหรอกนี่ทำไมคันใหญ่ป๊าป๊าตกไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยของป้าป๊าสู้คันเล็กไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ได้อีกตัวแล้วเหรอได้เต่าเลยทีเนี้ย น้องภพบอกได้เต่า ทีนี้ตัวอะไรลูก ปูเหรอ ปูกระโดดปูกระโดดวันนี้เรามาตกกันที่แหล่งน้ำฝนก็กำลังปล่อยๆด้วยนะ อุ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหได้อีกตัวแล้วโอ้ปลาชุมมากเลยอะตรงเนี้ยตกติดวิดวิดวิดเอาวิดเอาเลยสุดยอด ตอนนี้เยอะแล้วนะเนี่ยทั้งเต่าทั้งปลาทั้งไอ้เข้มีปูด้วยเจอกุ้งเจอกุ้ง โอ้โหเอางี้เลยใช่ไหมลูก <laughs> โอ้โหนวัตกรรมใหม่ในการตกปลา เย้ ระวังระวังระวังตกลงไปในน้ำนะลูกน้ำลึกมากนะลูก ได้แล้วเอา อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนั่นแหละโอ้ตกได้เยอะจังเลยวันนี้โอ้ปลาหลายตัวมากเลยเนี่ย ได้ยังได้ยังปลาอย่าหนีสิปลามันว่ายหนีหนู โอ้โห
สุดยอดไปเลยครับลูกพี่
แต่เราต้องรีบตกนะเพราะว่าฝนกำลังเริ่มแรงขึ้นแล้ว
ใช่
เอ้ยได้แล้ว
เอาเฮ้ยหลุด
อ้าวเฮ้ยรุดโอ้โหปลาตัวนี้เหนียวมาก ได้ยังทีนี้ได้ยังไอ้ยาได้แล้วเย้ ยังมีอีกไหมดูสิดูสิรอบๆดูรอบๆไอ้นี่ไงนี่ไงมีอีกหลายตัวเลย นี่ไง ได้แล้ว โอ้ยดิ้นดิ้นเก็บใส่ถัง เพียบเลยอุ้ยนี่ปูเหรอปูตัวใหญ่ด้วยสีสวยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกปูได้ตวงแล้วตอนนี้น้องภพแบฟุตแล้วนะครับ มาเลย เดี๋ยวเราล้างเท้าได้ลูกลงขี้โคลนไปเลยลูก จึ๊บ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 โอ้ยได้แหละรุดตัวนี้เหนียวอีกแล้วได้ไหมได้ไหมได้ไหมค่อยๆเยอะค่อยๆดึงมาค่อยๆเยอะมาไอ้ยา <laughs> ในที่สุดก็ได้อีกแล้วอุ้ยสุดท้ายแล้วในบ่อนี้โอ้น้องภพตกปลาที่โอ้ยหมู <laughs> วงสวิง <laughs> ทำไมมันเหวี่ยงตัวนี้จะได้ไหมปากแหลมด้วยตัวเนี้ย ได้ไหมเอ่ยเฮ้ย เย้ โห วันนี้น้องภพทำภารกิจหมดแล้วนะตกปลาหมดบ่อนี่เลยอะสุดยอดเลยโอ้โหลงขี้โคลนไปด้วยนะครับเท้าลงขี้โคลนเจ๋งไปเลยดูผลงานน้องภพกันโอ้โห ดูน้องภพเห็นไหมผลงานเต็มถังเลยอะไอ้ยา โอ้หนักจังเลยเนาะปลาเต็มถังเลยโอ้สุดยอดเย้